สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้เดินชมเมือง Channel พาท่านผู้ชมมา เที่ยวชมอนุสาวรีย์ 14 ตุลานะครับพ.ศ. 2516 นะ อันนี้ไม่ดราม่านะครับ พอดีผมผ่านมาผมก็เลย รีวิวนะ ไม่เกี่ยวกับการเมืองอะไรช่วงนี้นะครับ พอดี มาราชดำเนินนะครับ ก็เลย ผ่านมาก็เลยพา ท่านผู้ชมมารีวิว อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดู บริเวณรอบๆถนนราชดำเนินก่อนว่าช่วงเนี้ย มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ก็ บางตึกก็ บูรณะใหม่นะท่านผู้ชม ก็จะมี อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเขาก็ ทาสี นะครับ สันสวยงาม นะครับ แล้วก็มีการ รีโนเวทเนาะตึก ทาสีสันใหม่นะครับ ตรงแยกคอกวัวเนาะ เพราะว่า ผมผ่านมาผมก็เลยรีวิวให้ท่านผู้ชม ชมนะครับ เพราะว่า มันก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ทางประวัติศาสตร์นะครับ ที่ มีมายาวนานนะ อนุสรณ์ 14 ตุลาเนี่ย มันเป็นอนุสรณ์สถานที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน แล้วก็ เป็นประวัติศาสตร์ทาง การเมืองของนักศึกษานะเดี๋ยวผมพาไปดู พอดี ผมก็ผ่านมาหลายรอบแล้วนะท่านผู้ชมไม่เคยเข้าไปดูทีก็เลยพาท่านผู้ชมเข้ามาดูนะครับ ก็ เป็นเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับ ผมไม่ได้ มีทัศนคติ ที่เป็นทางลบทางด้านการเมือง แล้วก็ไม่ได้แบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะท่านผู้ชม ก็คือ ผมชอบศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ โดยส่วนตัวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ทางวัดเอง ประวัติศาสตร์ทาง ปูชนียบุคคลนะครับ แล้วก็ ประวัติศาสตร์ ต่างประเทศด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นความรู้ที่เราได้ศึกษาแล้วก็เอามาปรับใช้ นะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็มันเป็นการเพิ่มพูนความรู้นะครับ ในส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมก็ เลยพาท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ บางท่านเนี่ย หรือแม้ตัวผมเองอ่ะ ขนาดแบบ <laughs> อยู่มา หลาย หลายปีแล้วนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆคือพุทธศักราชเนี่ยก็ไม่เคยเข้ามาข้างในเลยนะครับ เพราะก็จะมีการจัดแสดงนะครับท่านผู้ชมเข้าเรื่องเลยดีกว่า ก็มีการจัดแสดงผมขอรีวิวรวมนะ ไม่ขอดีเทลเพราะว่า มันเป็นการ ไปตอกย้ำนะครับ ตอกย้ำ สิ่งที่ สูญเสีย แล้วนะครับ แล้วก็ อาจจะได้สิ่งหนึ่งมา แต่การสูญเสียก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กันนะครับท่านผู้ชม ไม่มีสิ่งใดที่ได้มาโดยไม่สูญเสียนะครับ ก็ นี่ก็จะมีภาพนะครับ มีภาพ พวก นักศึกษานะครับที่ออกมาเรียกร้อง นะครับ เรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ สมัยนั้นนะครับ หลักๆก็ เพราะว่าในช่วงปีพ.ศ. 2516 เนี่ย หลักๆเลยก็จะมีชาวนักศึกษา ทั่วทั้งประเทศเลยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นในย่านกรุงเทพมหานครเนี่ย ออกมา ผมขอใช้คำว่า ออกมา เรียกร้องแล้วกันเนาะเรียกร้องนะครับ ออกมาเรียกร้อง ประชาธิปไตยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วประชาธิปไตยในประเทศไทยเนี่ย ก็เป็นสิ่งใหม่ในสมัยนั้นนะครับท่านผู้ชม นะครับ ประชาธิปไตยฉบับแรก ที่มีขึ้นในประเทศไทยเนี่ย เท่าที่ผมศึกษามานะ ก็จะเป็นในสมัยรัชกาลรัชกาลที่ 7 นะครับ ก็จะมีการปฏิวัติของคณะราษฎรนะครับ ก็คือพลเอก พหลพลพยุหเสนานะครับ แล้วก็ยุคหลังมาเนี่ยก็จะเป็น ในส่วนของ ปรีดีพนมยงค์นะครับ แล้วก็เป็น ในส่วนของจอมพลป.นะครับ ท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็น สถานที่ ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานนะครับท่านผู้ชมเพื่อให้ ท่าน ผู้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ได้ให้ผู้ที่อยู่ต่อเนี่ย ระลึกถึงนะครับการสูญเสียนะครับของวีรชนเนาะแล้วก็ เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ เป็นสิ่งเตือนใจนะครับเป็นสิ่งเตือนใจ ของวีรชนรุ่นหลังนะครับ เพื่อแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับ อีก หน้าหนึ่ง ที่ให้ คนรุ่นหลังได้ เรียนรู้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็น ตัวแทนนักศึกษาในสมัยนั้นนะครับก็ ด้านล่างเนี่ยก็น่าจะ ไม่มีการเปิดนะครับ น่าจะมีการเปิดเฉพาะด้านบนนะครับก็จะเป็น ลักษณะ เดี๋ยวผม พาลงไปชมด้านล่างก็จะมีทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับแต่ด้านล่างเนี่ยไม่น่าจะเปิดเพราะว่า ก็จะไม่ค่อยมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมเท่าที่ผมสังเกตนะก็จะมี ไม่ค่อยมีผู้คนให้ความสนใจ นะครับโดยส่วนตัวแล้วเนื่องจากว่าอาจจะมีวันครบรอบอะไรเงี้ยก็จะมีการมาดอกไม้มาไว้อาลัยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมี ในส่วนของ นักศึกษาหรือ คณะอาจารย์นะครับของมหาลัยที่สอนทางด้านนิติศาสตร์มา ไว้อาลัยนะครับ ครับสิ่งนี้เป็นสิ่งผมว่าเป็นประวัติศาสตร์ ที่น่าศึกษานะครับของประเทศไทย นะท่านผู้ชมเพราะว่าหนึ่ง นะครับหนึ่งนี้เป็นสิ่งที่ นักการเมือง ผมไม่ขอใช้คำว่านักการเมืองแล้วกัน บุคคลที่มีอำนาจนะครับ ปกครอง เนาะ ทางการเมืองแล้วกัน เป็นสิ่งเตือนใจให้ศึกษานะครับแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ เพื่อไม่ให้เกิดสิ่ง นี้ซ้ำขึ้น ในหน้าประวัติศาสตร์ในอนาคต นะครับท่านผู้ชมท่านใดว่างก็แวะมาเที่ยวชมได้นะครับผมถามเจ้าหน้าที่เขาละว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้เปิดให้ลงไปนะครับเพราะไม่มี คนดูแลนะครับเพราะว่าหนึ่งคืออาจจะ สิ้นเปลืองงบประมาณในส่วนนี้นะครับในส่วนความคิดผมแล้วก็สองก็คือมันจะเป็นการไป ส่งเสริม นะครับให้ เยาวชนได้มีความคิดแปลกแยกทางการเมืองแล้วก็ ปลุกเร้านะครับท่านผู้ชมปลุกเร้าให้เกิดความแตกแยกนะครับด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูก็จะมี พวก รูปนะครับนิทรรศการจัดแสดง นะครับท่านผู้ชมท่านใดว่างก็แวะ มาเที่ยวชมได้นะครับมาศึกษาเนาะถือว่าเป็นทางผ่านแล้วกัน นะครับเพราะว่าผมก็ ผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะรีวิวนะครับ เพราะว่า อาจจะเป็นอีกเกร็ดแง่มุมหนึ่งนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ ศึกษานะครับ แล้วก็ เป็น เข็มทิศนะครับ เส้นเล็กๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ มา เยี่ยมชมเที่ยวชมกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอจบรีวิวนะครับ อนุสรณ์สถานนะครับ 14 ตุลา พ.ศ. 2516 ไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ